การที่ได้รับการเลือกตั้งมาจากประชาชนนะคะทำให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะ ยึดมั่นในกฎและกติกาตามรัฐธรรมนูญ แม้ว่าจะต้องตายในสนามประชาธิปไตย แต่จะไม่ยอมให้ใครมาฉีกรัฐธรรมนูญได้ ติดตามจากรายงานค่ะ
เป็นผู้ที่รักษากติการักษาประชาธิปไตย ถ้าอย่างในฐานะรัฐมนตรีกลาโหม หรือในลักษณะของทหารเขาก็บอกว่าทหารก็ต้องทำหน้าที่ของตนเอง จนสุดท้ายจนนาทีสุดท้ายทหารต้องต้องตายในพื้นที่ตายในสนามรบ วันนี้ดิฉันก็ต้องตายในสนามของประชาธิปไตยค่ะ
การประกาศยอมตายเพื่อประชาธิปไตย เช่นชายชาติทหารที่ยอมตายในสนามรบของยิ่งลักษณ์ชินวัตร นั่นแสดงให้เห็นว่านายกหญิงคนนี้ไม่ยอมก้มหัวให้กับระบอบเผด็จการ แม้จะต้องเจอกับกระแสต่อต้าน และแรงกดดันสารพัดรูปแบบตลอด สี่ เดือนหลังยุบสภา ทั้งจากม็อบกบฏและองค์กรอิสระที่จ่อคิวฟันยาวเป็นหางว่าว ท่ามกลางพายุที่กระหน่ำถาโถมเข้าใส่แบบไม่ให้มีพื้นที่ยืนจึงได้เห็นความเด็ดเดี่ยวแข็งแกร่งของยิ่งลักษณ์ที่ต่อสู้ด้วยความสุขุมอดทนอดกลั้น ยึดความถูกต้องตามกติกาจนนาทีสุดท้าย แม้ต้องตายก็ยอมเพื่อให้ประชาธิปไตยคงอยู่
นั่นเองยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่ได้อยู่วันนี้เพื่อที่จะบอกว่าเพื่อที่จะบอกว่าครองอำนาจหรือเพื่อตนเอง แต่สิ่งที่เราอยู่คือการรักษาประชาธิปไตย การรับผิดชอบตามหน้าที่ที่จะต้องส่งมอบให้กับผู้ที่จะมารับหน้าที่ใหม่ นั่นคือการเลือกตั้งที่จะได้มีคณะคณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลชุดใหม่ ซึ่งวันนี้กลไกต่างๆนี้ ถ้าทุกฝ่ายปล่อยให้กลไกต่างๆเหล่านี้เดิน เราก็จะได้เริ่มนับหนึ่งในการที่จะเข้าไปแก้ปัญหาค่ะ
เวลานี้หากจะพิจารณาศัตรูที่น่ากลัวของรัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้ว ม็อบกบฏที่ชัตดาวน์กรุงเทพขับไล่ยิ่งลักษณ์และคนตระกูลชินวัตรคงไม่ทำให้สะเทือนถึงขั้นต้องช้ำเลือดช้ำหนอง แต่อาจต้องทนรำคาญบ้าง เพราะลำพังกระแสความนิยมของนายสุเทพเทือกสุบรรณก็ลดน้อยถอยลงทุกวัน ซ้ำร้ายจะกลายเป็นบูมเมอแรงย้อนกลับมาทำร้ายตัวนายสุเทพและพลพรรคเสียเอง แต่ที่น่ากลัวสำหรับนายกยิ่งลักษณ์เวลานี้คือเหล่าบรรดาองค์กรอิสระทั้งหลายที่รอคิวพิพากษาลงดาบแบบไม่เหลือแม้แต่พื้นที่ให้ยืนในสังคม เพราะเพียงแค่ขยับไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาก็เจอข้อหาให้มีความผิดติดตัว
เราจะใช้กฎหมายหรือใช้องค์กรต่างๆนั้นมาทำงานเพื่อเราจะเรียกว่าเราตัดสิทธิ์ห้ามหันกันไปคนละข้างกันเลยนะคะ เราเพิ่งผ่านพ้นกับสิ่งที่เราพูดว่าเราไม่อยากเห็นความรุนแรงเรื่องของปฏิวัติ แต่เราก็ไม่อยากเห็นการที่เราใช้กฎหมาย หรือใช้องค์กรต่างๆในกระบวนการยุติธรรมนั้นเป็นเครื่องมือเพื่อให้ได้ได้คำตอบต่างๆ แต่จริงๆแล้วคำตอบที่ดิฉันเรียนว่าเราควรจะได้ก็คือว่าความสามัคคีของคนไทยค่ะ
เมื่อพิจารณาจากถ้อยแถลงในแต่ละคำในแต่ละบริบท ด้วยใจเป็นกลางและเป็นเหตุเป็นผล จะเห็นถึงตัวตนของยิ่งลักษณ์ชินวัตร จากที่เคยอ่อนหัดก็สามารถแข็งแกร่ง ไม่ใช่ท้าทายแต่ต้องการสื่อถึงทุกคนในสังคม รวมถึงผู้มีอำนาจ ขอให้คนที่อยู่ในกติกาได้มีที่ยืนอยู่ในสังคม เราเจอเหตุการณ์อย่างนี้วนซ้ำแล้วซ้ำเล่ามา เจ็ดถึงแปด ปี เพราะเราใช้เกมการเมืองเป็นเครื่องมือห้ำหั่นเพื่อเอาชนะซึ่งกันและกัน แต่ในทางกลับกัน หากเราใช้เครื่องมือทางการเมืองนี้ สร้างสมดุลของกระบวนการตรวจสอบ ใช้หลักเมตตาธรรมให้อภัย และใช้คำว่าเหลือพื้นที่ให้กับบางคนได้อยู่บ้าง แล้วให้กลไกต่างๆเดินไปในแบบที่ควรจะเป็นตามกติกาของระบอบประชาธิปไตย ก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข แม้จะมีความเห็นที่แตกต่าง ทีมข่าว DNN รายงาน